สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปาล์มสวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมีขอเช็คชื่อก่อนนะคะ กันเข้ามาหรือยังเอ่ย อ่ะไม่มี ซี ซีมาแล้ว
มาค่ะ
โอเคค่ะ เบส ป๊อป ข้าว
มาครับ
ข้าวกล้อง เปรม กระวาน มุตา
มาค่ะ
ค่ะ จ๋า วิว ปาล์ม ปกป้อง อิม เต้
มาครับ
แบงค์ ปัญญา
มาค่ะ
กัน กันกวี ยังไม่มาใช่ไหมคะ พีเค เหนือ ชมพู อิงฟ้า ตะวัน อ่ะ ไม่มี โอเค มีแค่นี้ อ่ะ โอเคค่ะ เมื่อวานหนูได้เข้าไปทำข้อสอบไหมลูก เมื่อวานหนูได้เข้าไปทำข้อสอบไหมคะ มีใครไม่ได้เข้า
ค่ะ
เข้าครับ
ทำค่ะ
ทำ
เข้าค่ะ
อ่ะอ่ะ วันนี้จะเป็นวิชาอะไรในการสอบลูกจำได้ไหม
สังคมเหรอคะ
วันนี้จะเป็นวิชาอะไรคะ
น่าจะสังคมมั้งวิ
น่าจะสังคมใช้คำว่าน่าจะ
พรุ่งนี้อังกฤษ อันนี้สังคมเนี่ย
อ่ะวันนี้ก็คือวิชาสังคมนะคะ วันนี้จะเป็นวิชาสังคมในการสอบนะคะ นี่เลย ตาราง เมื่อวานจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ หนูเข้าไปทำแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปใครที่ยังไม่ได้เข้าไปทำของเมื่อวาน ไม่เป็นไรนะคะ ให้หนูเริ่มทำวันนี้เลยนะลูก เริ่มทำของวันนี้เลยนะคะ ก็คือวิชาสังคมนะคะ อันนี้เป็นการทดลองระบบนะลูก เป็นการทดลองระบบ ยังไม่ใช่ข้อสอบจริงๆนะคะ วันนี้วิชาสังคมหนูเข้าไปทำนะลูกนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายวันที่หนึ่งตุลาจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะลูกนะ อ่ะ ทีนี้ เรามาดูกันก่อน หนูดู หนูได้ตารางสอบนอกตารางหรือยังคะ ตารางสอบที่เป็นสอบสอบนอกตาราง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ หนูดูแล้วใช่ไหมคะว่าเราสอบอะไรบ้าง เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เริ่มตั้งแต่วันพุธที่หกตุลา วันที่เจ็ดตุลา และวันที่แปดตุลา จะเป็นการสอบนอกตารางของพวกหนูนะลูก ส่วนวิชาที่เป็นพวกอ่ะภาษาอังกฤษ English หรือว่า Conver หรือว่าจะเป็น Math ที่เป็นวิชาภาษาต่างประเทศเนี่ยอ่ะเป็นวิชาที่เป็นภาคภาษาต่างประเทศทั้งหมดเลย อย่างเช่น Social Science ของหนู อันนี้แล้วแต่ Teacher แต่ละคนว่าเขาจะนัดให้หนูสอบอะไรนะคะ จะไม่อยู่ในตารางนะลูก ไม่อยู่ในตารางไม่ได้หมายความว่า teacher จะไม่ทำการทดสอบหนูนะลูก อย่างเช่นวิชา conver เรามิเห็นวิชา conver teacher จะให้หนูพูดใช่ไหมคะ เป็นตามเลขที่หรือเปล่า หรือตามหัวข้อเรื่องที่สั่งเป็นการบ้าน หนูต้องเตรียมตัวนะคะ ส่วนวิชาอื่นอย่างเช่น Social Math Science เหล่านี้หนูต้องรอฟัง teacher นะคะว่า teacher จะสั่งให้หนูทำอะไร teacher อาจจะเป็นการทดสอบโดยการสอบพูดก็ได้นะคะ ดังนั้นหนูต้องฟังดีๆนะลูกนะ ส่วนวิชาอื่นก็จะเป็นนี่เลย ทัศนศิลป์ สุขศึกษา คณิตศาสตร์เพิ่มเติม ภาษาจีน พละศึกษา และก็ดนตรีสากล จะเป็นการสอบนอกตารางในคาบเรียนนะคะ ภาษาจีนอ่ะอย่างเช่น ภาษาจีนก็จะสอบวันที่ เจ็ด ตุลาในคาบเรียนของวันพฤของวันพฤหัสนะลูก คาบเรียนของวันจันทร์ยังเรียนปกติ ดูดูนะ คาบเรียนของวันจันทร์ยังเรียนปกติ แต่เราจะมาสอบในคาบเรียนของวันพฤหัสแบบนี้เลย ส่วนทัศนศิลป์ สุขศึกษา พละศึกษา เรามีคาบเดียวต่อสัปดาห์ใช่ไหมคะ ก็สอบตามตารางนั้นเลยนะคะอ่ะดนตรีสากลอีกด้วย ส่วนคณิตศาสตร์เพิ่มเติม คณิตศาสตร์เพิ่มเติมหนูมีหนึ่งคาบต่อสัปดาห์ถูกไหม ใช่ไหมคะ อ่ะเนี่ยในตารางหนูมีหนึ่งคาบต่อสัปดาห์ ก็สอบในวันนี้เลย วันพฤหัสในคาบที่สองนะคะ เตรียมตัวให้ดีด้วยนะลูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากว่าภายในสัปดาห์หน้าหนูควรที่จะส่งงานทุกวิชาให้เสร็จ ไม่ควรมีวิชาไหนค้างอยู่เลยนะคะ ไม่ควรมีวิชาไหนค้างเลย ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นภาคภาษาไทย หรือจะเป็นภาคภาษาอังกฤษก็ตามของ teacher มิลลิลี่สร้างกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ หนูอยู่ในกลุ่มการส่งงานของแต่ละวิชาแล้วใช่ไหม อยู่ไหมคะซีอยู่ไหมลูก
อยู่ อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะ ปั้นหยาอยู่ใช่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
ค่ะ อยู่ค่ะ ดังนั้นหนูดูซิในกลุ่มวิชาของภาษาต่างประเทศอะค่ะ มีเพื่อนคนไหนของหนูยังไม่อยู่บ้าง หนูช่วยมิดดึงเข้าไปให้เพื่อน ดึงเข้าไปให้มิดหน่อยได้ไหมคะ ฝากฝากเป็นการบ้านหน่อยอะฝากงานทุกคนเลยนะคะเนี่ยอย่างเช่นปั้นหยามูตาหรือว่าซีอะมิดฝากนิดนึง ฝากดูในไลน์ของการส่งงานของที่เป็นของคุณครูต่างชาติของ teacher อะค่ะ ช่วยดูหน่อยว่ามีเพื่อนคนไหนของเราที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ช่วยดึงเพื่อนคนนั้นของเราเข้ากลุ่มให้มิดหน่อย ได้ไหมคะ ฝากเช็คให้หน่อยได้ไหมลูก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าได้นะคะ อ่าฝากหน่อยนะคะ ฝากสามคนเลย มุตา ปั้นหยา แล้วก็ซีอ่ะฝากมีงานเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ช่วยดูให้มิดหน่อย แล้วดึงเพื่อนคนนั้นเข้า เพราะว่าตอนนี้มีหลายคนเลย ไม่ส่งงานที่เป็นภาควิชาของ teacher แล้วก็เป็นภาควิชาภาษาไทยนะคะ หนูช่วยเข้าไปดูในอัลบั้มว่าเพื่อนส่งอะไรไว้ แล้วเราก็ส่งตามเพื่อนได้เลยทำแล้วส่งตามเพื่อนเลยนะคะ เต้มีอะไรคะลูก เต้มีอะไรหรือเปล่าลูก
คนนี้ไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับลูก อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือการสอบนอกตาราง เดี๋ยวมิสจะลงในโน้ตในกลุ่มนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตือนใจหนูนะคะว่าหนูจะสอบในวันที่หก วันที่เจ็ด และวันที่แปด เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะคะ ส่วนวิชาที่เป็นของ teacher อันนี้หนูต้องรอฟัง teacher เองนะคะ ต่อไปนะคะ ตารางสอบปลายภาคแบบนี้คือในตารางจะสอบด้วยระบบ อ่าจะสอบด้วยระบบ เอส บี Exam ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้หนูได้หรือยังลูก ไม่ไม่แน่ใจว่ามีส่งเข้าหาหนูหรือยัง ได้หรือยัง ส่งเข้าไปในไลน์นักเรียนหรือยังคะ มีส่งเข้าไปในไลน์นักเรียนหรือยังลูก มีไหม ปั้นหยา ได้ดูไหมคะ มีไหมลูก
ส่งไปให้แล้วนะคะ
ส่งแล้วใช่ไหมลูก อ่ะส่งแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการสอบปลายภาคในตารางเรียน ก็คือสอบด้วยระบบ เอส บี Exam ที่เรากำลังทดลองระบบอยู่อะค่ะในอาทิตย์นี้นะลูก เราจะเริ่มสอบในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด วันพุธที่ สิบสาม วันศุกร์ที่ สิบห้า นะคะ สอบในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด วันพุธที่ สิบสาม แล้วก็วันศุกร์ที่ สิบห้า นะคะ สอบสามวันนะลูกนะ สอบสามวันนะคะ มี สิบเอ็ด สิบสาม แล้วก็ สิบห้า สอบเสร็จวันที่ สิบห้า หนูก็จะปิดภาคเรียนเลยนะลูก หนูดูนะคะ เวลาสอบของเราเราจะใช้เวลาวันจันทร์เราจะใช้เวลาเกือบครึ่งอันอ่ะครึ่งวันเลยทีเดียว วิชาแรกจะสอบเป็นคณิตศาสตร์ฉบับที่หนึ่ง คณิตศาสตร์ฉบับที่สองจะสอบในวันพุธ อันนี้คือข้อสอบของสังฆมณฑลนะคะ วิชาห้าวิชาหลักนี้จะเป็นวิชาข้อสอบของสังฆมณฑลนะลูกนะ ก็จะเป็นฉบับหนึ่ง ฉบับสอง มีสองฉบับ แต่ละวิชาจะมีสองฉบับ ถ้าเป็นนักเรียน <coughs> นักเรียนเก่าอาจจะคุ้นเคย อาจจะเคยได้ อาจจะเคยสอบ จำได้ใช่ไหมคะ จำได้ใช่ไหมซี อ่ะ จะเป็นของสังฆมณฑล
จำได้ค่ะ
อ่า จะเป็นข้อสอบที่ซื้อมาใช่ไหมลูก จะเป็นสองฉบับ ฉบับที่หนึ่งแล้วก็ฉบับที่สอง ส่วนนักเรียนใหม่ หนูก็ ทบทวนตามนี้นะคะ ตามที่บอกนะคะ ลูกอาจจะหนูอาจจะเคยเห็นหนูอาจจะเคยเห็นอยู่แล้ว มันจะมีสองฉบับนะลูกนะ ดูตามนี้เลยนะคะ วันที่สิบเอ็ดจะสอบเสร็จสิ้นสุดในเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบนาที หนูดูนะคะ สอบหนึ่งวิชามีพักเบรกให้หนูยี่สิบนาที แล้วก็สอบต่ออีกหนึ่งวิชา มีพักกลางวันให้หนูหนึ่งชั่วโมง สอบต่ออีกหนึ่งวิชา มีพักเบรกยี่สิบนาที และก็สอบต่อวิชาสุดท้ายนะคะ ในช่วงเวลาให้เวลาหนูในการสอบแปดสิบนาทีก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีก็คือวิชาคณิตศาสตร์ วิชาต่อไปก็ให้หนูชั่วโมงสิบนาที หนูดูนะคะ ทุกวิชาจะให้เวลาหนูเกินหนึ่งชั่วโมงหมดเลย ในวันแรกนะลูกนะ ดังนั้นในการทำข้อสอบหนูต้องทำให้ทันตามเวลาด้วยนะคะ ถ้าหนูเกิดทำไม่ทันตามเวลาถามว่ามีการสอบแบบย้อนหลังได้ไหม ได้ แต่ว่าหนูก็จะไม่ไม่พร้อมกับเพื่อนเขา ดังนั้นเข้าสอบให้ตรงเวลานะคะ ช่วยเข้าสอบให้ตรงเวลาด้วยนะลูกนะ อ่ะ เวลามันจะนับถอยหลัง เวลาหนูเข้าสอบ มันก็จะกำหนดให้หนู หนูก็ทำให้ทันในเวลา เหมือนเราสอบจริงๆในห้องสอบ ที่เวลาเราสอบในห้องสอบ เวลามีเสียงหมดเวลา คุณครูเขาก็จะทำให้ลูกเก็บข้อสอบเลยใช่ไหมคะ แบบนั้นเลยนะลูกนะ ต่อไปวันพุธ วันพุธที่สิบสามจะเริ่มสอบตั้งแต่แปดโมงครึ่งเหมือนกัน มีเวลาหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาที ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ฉบับที่สอง แล้วก็มีพักเบรกให้หนูสิบนาที แล้วก็สอบต่อวิชาภาษาไทย แล้วก็พักกลางวันหนึ่งชั่วโมง แล้วก็สอบต่อในวิชาภาษาอังกฤษ นะคะ วันที่สิบสามเราจะสอบเสร็จตอนบ่ายโมงสิบนาที สอบเสร็จเร็วนะลูกนะ อ่ะ บ่ายโมงสิบนาที ต่อไปในวันศุกร์ที่สิบห้า อ่ะ วันสุดท้ายเลย เริ่มสอบแปดโมงครึ่งเหมือนกัน แต่จะสอบเสร็จตั้งแต่เที่ยงห้าสิบนาที หนูดูนะคะ มีแค่วิชาประวัติศาสตร์ ก็คือวงเล็บประวัติศาสตร์สังคมฉบับสองอะค่ะ ประวัติศาสตร์ มีวิชาเดียวที่ให้เวลาหนูทำข้อสอบแค่ห้าสิบนาที มีแค่ห้าสิบนาทีนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ เพราะว่ามีจำนวนข้อแค่สามสิบข้อแค่นั้น หนูดูได้เลยนะลูก ทุกวิชาจะไม่มีข้อเขียน มีแต่ข้อกา มีแต่ข้อช้อยให้หนูเลือกนะคะ คณิตศาสตร์มีสามสิบข้อแต่ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที แสดงว่าหนูต้องมีการคิดเลขแน่นอนนะคะ เวลาก็เลยเยอะ วิชาภาษาไทยจะมีห้าสิบข้อฉบับที่หนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์ฉบับที่หนึ่งจะมีสี่สิบข้อ วิชาสังคมฉบับที่หนึ่งจะมีห้าสิบข้อ วิชาคณิตศาสตร์มีสามสิบข้อ วิชาภาษาไทยฉบับที่สองมีสี่สิบ ภาษาอังกฤษฉบับที่หนึ่งมีสี่สิบ วิทยาศาสตร์ฉบับที่สองมีสี่สิบ วิชาภาษาอังกฤษฉบับที่สองมีสี่สิบ และวิชาสังคมวงเล็บประวัติศาสตร์จะมีแค่สามสิบข้อ ใช้เวลาห้าสิบนาที เดี๋ยววันนี้มิจะส่งตารางสอบปลายภาคเข้าไปในโน้ตให้หนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ปริ้นออกมาหรือไม่ได้จดไว้ว่าต้องสอบวันไหนก็ดูดีๆนะลูกนะอ่ะทีนี้อะไรเอ่ยกันกันกวีหนูยังไม่ได้เข้ากลุ่มอะไรคะกันยังไม่ได้เข้ากลุ่มอะไรคะกันเปิดไมค์ตอบได้เลยลูกหนูยังไม่ได้เข้ากลุ่มอะไรคะลูก
นี่คะ
คะ
คือ Teacher Math นะคะกับ
ค่ะ Teacher Math
Social Math กับ Social ไม่มีกลุ่มนะคะ
Math กับโซเชียลยังไม่มีกลุ่มเหรอคะ
น่าจะยังไม่มีนะคะ
อ่าได้ค่ะ วิชา Math กับโซเชียลหนูยังไม่ได้ยังไม่มีกลุ่มนะอ่ะเดี๋ยวนี้จะแจ้งมิลลี่ให้วิชา Math กับโซเชียลนะคะ ส่วนวิชาอื่นล่ะคะกันยังไม่ได้เข้าวิชาอะไรครับกันเปิดไมค์ตอบเลยลูกกันเปิดไมค์ตอบเลยครับกันกวีอ่ะ
Conversation ครับ
ไม่ได้เข้าวิชา conversation วิชา conver อ่าไม่ทราบว่ามีกลุ่มหรือยังคะ
Conver มีกลุ่มค่ะ
อ่า conver มีกลุ่ม
มีแล้วค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราซื้อฝากมูตาดึงกันกวีเข้ากลุ่ม conver หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ดึงให้ได้ค่ะ
อ่าโอเคได้ค่ะ เดี๋ยวให้ซีมูตาแล้วก็ปั้นหยาแบ่งกันไปสำรวจนะคะ ว่าวิชา Math Social Science วิชาอะไรอีกอะไรอีก conver ใช่ไหมคะหรือว่าภาษาอังกฤษอังกฤษของเราก็ไปดูเลยว่ากลุ่มไหนที่เพื่อนเรายังไม่ได้เข้าช่วยดึงเพื่อนเราเข้าหน่อยนะคะอ่ะทีนี้ข้อสอบแต่ละอย่าง มันจะมีขอบข่ายของมัน มิดน่าจะส่งให้หนูแล้วนะคะ ขอบข่ายในการสอบนะลูก อันนี้ก็คือขอบข่ายข้อสอบนะคะ ฝากให้หนูไปทบทวนตามขอบข่ายที่คุณครูแต่ละคนลงให้หนูแบบนี้เลยนะคะ ลงให้แบบนี้เลยนะลูกนะอย่างเช่นภาษาไทยก็จะมีตามนี้เลย มีหลักภาษาการใช้ภาษา มีการอ่าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิทยาการคำนวณ สังคม ประวัติศาสตร์ สุขศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ ภาษาอังกฤษอ่ะเนี่ยการงานอาชีพของมิดเบลใช่ไหมคะ มิดเบลก็เขียนกำกับไว้ข้างหลังเลยว่าประเมินจากชิ้นงาน แสดงว่ามิดเบลจะสั่งหนูจากชิ้นงาน ดังนั้นถ้ามิดเบลสั่งอะไรที่เป็นชิ้นงานในการประเมินหนูต้องดูดีๆนะคะ ส่งแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้มิดเบลตามเวลาที่กำหนดด้วยนะลูกนะ ต่อไป วิชาภาษาอังกฤษ อันนี้สอบในระบบ วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม เห็นเขาเขียนไว้แล้วว่าสอบนอกตาราง วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาจีนอ่ะภาษาจีนของเราซื้อก็สอบนอกตาราง วิชา conver วิชา math วิชาอังกฤษวิชา science แล้วก็วิชาโซเชียล ทุกวิชาจะมีขอบข่ายของมันอยู่แล้ว แล้วคุณครูแต่ละท่านก็จะกำหนดเขียนไว้อยู่แล้วว่าสอบอะไรบ้าง อย่างเช่น วิชา conver นี้ก็คือให้พูดในห้องเรียน ใช่ไหมคะ หนูน่าจะสอบไปแล้ว หรือว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ละวิชาก็ตามนี้เลยนะลูก ดูขอบข่ายตามที่มิสส่งให้หนูเลยนะคะ มิสน่าจะส่งไว้ให้หนูแล้ว แต่เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมิสจะส่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตือนหนูนะคะ มิสฝากนะลูก เวลาที่เข้าในกลุ่มไลน์อะค่ะ หนูถ้ามิสแจ้งอะไรหนูช่วยรับปากมิสหน่อย อาจจะมีการตอบมิสสักนิดนึงว่ารับทราบค่ะรับทราบครับ มิสจะได้รู้ว่าหนูได้อ่านของมิสแล้วนะคะ ไม่ใช่อ่าน เวลามิสเปิดเข้าไปจะมีคนอ่านอยู่ประมาณสิบแปดคน แต่จะไม่มีเลยสักคนที่จะตอบมิสว่า อ๋อ หนูส่งแล้วค่ะ หนูทำแล้ว ตอบมิสนิดนึงนะลูกนะ มิสจะได้รู้นะคะว่าหนูรับทราบมิสไปแล้ว แล้วใครยังไม่รับทราบมิสจะได้ตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากเลยในห้องตอนนี้ต๊อป มิสถามหน่อย หนูส่งงานครบหรือยังครับต๊อปอ่ะต๊อปตอบมิสหน่อย ส่งงานครบยังครับลูก ต๊อปอยู่ไหมเอ่ย หาย เต้ เต้ส่งงานครบหรือยังคะ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วเหลือวิชาอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เอาเต้ใช้คำว่าใกล้แล้วครับ แต่เต้บอกว่าไม่รู้วิชาอะไร
น่าน่าจะ คณิตครับ คณิตแล้วก็
คณิต แล้วก็
วิทย์
วิทย์ อ่ะตามงานด้วยนะคะเต้
ครับ
ปัญญา มุตาซี ปาล์ม กันกวี ส่งงาน
อ๋อ
ส่งงานครบ ครบไหมคะ ไม่มั่นใจ แน่นอนเลย
บางวิชาค่ะ
อ่ะ บางวิชานะคะ <coughs> เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะรีบรวบรวมให้ว่าแต่ละวิชาหนูยังค้างวิชาอะไรอยู่บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะให้หนูรีบทำเสร็จให้เสร็จนะคะ ภายในอาทิตย์หน้า เดี๋ยวพยายามมิถ้ามีแต่ละวิชามาแล้วมิจะส่งเข้าไปในไลน์ให้หนู ดังนั้นหนูไปดูด้วยนะคะ ว่ามีรายชื่อของตัวเองอยู่ในแต่ละวิชาไหม ถ้ามีฝากให้หนูทำด้วยนะคะ เดี๋ยวมิจะปล่อยให้หนูไปเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปเลยนะคะ เหลือเวลาสิบนาที เดี๋ยวจะฝากให้หนูไปเตรียมตัวเรียนนะคะ ใครจะไปทานข้าว ทานอาหารว่าง ทานอะไรหนูทานให้เสร็จก่อนเข้าคาบเรียน เข้าให้ตรงเวลา เข้าเรียนแล้วเปิดกล้องให้คุณครูเห็นหน้าให้ชัดเจนด้วยนะคะ เรื่องนี้ยังฝากอยู่นะลูก การให้เปิดหน้าให้คุณครูเห็นหน้าให้ชัดเจนนะคะ คุณครูจะได้รู้ หนูปิดเรียนไปหลายเดือนนะคะ ถ้าเปิดเรียนมาเจอหน้าที่โรงเรียน คุณครูก็จะจำหน้าหนูไม่ได้เลยนะลูก เพราะหนูเปิดให้คุณครูเขาเห็นอยู่แค่นี้ พอวันที่หนูจะต้องมาเรียนจริง ๆ หนูมาหน้าเต็มๆ เปิดใส่แมสมาอีก ยิ่งจำไม่ได้ใหญ่เลย ดังนั้นให้คุณครูเห็นหน้าให้ชัดเจนด้วยนะคะ ฝากเรื่องนี้ แล้วก็เข้าเรียนแต่ละวิชา คุณครูหรือ teacher master Miss คนไหนสอนเรื่องอะไร จดไว้เลยนะคะเผื่อทุกอย่างมันจะเป็นข้อสอบของหนูนะคะ มันอาจจะเป็นข้อสอบของหนู จดไว้เลยค่ะลูก
เชิญกันให้แล้วค่ะ
อะไรนะคะ
เชิญกันเลยค่ะ เชิญกันเข้าคอนเวิร์แล้วค่ะ
โอเค ดีมากค่ะมูตาขอบคุณค่ะ ฝากนะคะซีปั้นหยามมูตาไปสำรวจให้มิดอีกนิดนึง ว่าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มดึงให้มิดหน่อยนะคะ โอเคนะเดี๋ยวมิดฝากเดี๋ยวนิดปล่อยให้หนูไปเตรียมตัวเรียน โอเคนะคะคาบแรกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคาบลูกเสือนะลูก สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ